เสริมเข้าไปนะครับ ก็ลองถ่ายหันตามทิศทางแสงดูนะครับ แดดเข้าด้านนี้เต็มๆเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ มุมภาพกว้างกว่าเวอร์ชันหนึ่ง เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าแถมมากอันนี้ชอบมากๆ เราไม่ต้องยืดแขนจนสุดแบบเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับ โอเค วิดีโอน่าจะประมาณนี้เนาะ แสงอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือถ่ายในลักษณะของการย้อนแสงนั่นเอง เป็นอ่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ แสงกำลังดีแล้วก็วันนี้มีพระอาทิตย์อยู่ด้วยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเห็นเรือ ขับผ่านเราไปนะครับ เห็นไหม ไปแล้ว โอเค แล้วก็ DJI Osmo Pocket ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ได้ความละเอียดเนี่ย สี่ เค หกสิบ เฟรม per second รวมไปถึงภาพนิ่งเนี่ย ถ่ายภาพนิ่งความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบ standard เนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูไฟล์ภาพนิ่งกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ภาพที่ได้ Dynamic Range ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าแจ่มมาก ๆ ครับสำหรับ DJI Osmo Pocket สอง ตัวนี้นะครับ นี่กำลังจะลอง test เดิน Vlog ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แสงตอนเวลา แปดนาฬิกาเนี่ย วันนี้แสงค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมถ่ายวิดีโอตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per second นะครับ โอเค test ทดสอบนะครับ ไมค์ Wireless นะครับ ต่อเข้ากับกล้อง DJI Osmo Pocket สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Wireless Mic ในชุด Creator Combo นะครับ ของกล้อง DJI Osmo Pocket สอง นั่นเองนะครับ ถือว่าเสียงโอเคนะ ผมว่าเสียงใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้เปิดถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per second นะครับ โอเค ตอนนี้ต่อระบบ tracking ใบหน้านะครับ เข้ากับกล้อง DJI Osmo Pocket ไว้นะครับ แล้วก็ต่ออต่อไมค์ Wireless เนี่ย เสริมเข้าไปนะครับ ตอนนี้กล้องหันตามผมอยู่นะ โอเค แจ่มมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ระยะเลนส์นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเลนส์ของตัวเครื่องนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่เลนส์เสริมของ DJI ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ อ่ะ มุมภาพประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูว่าผมใส่เลนส์เข้าไปนะครับ มุมภาพน่าจะกว้างขึ้นนิดนึงนะครับ ปั๊บนะเป็นไง ด้านหลังเห็นไหมครับ กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ สังเกตด้านหลังครับเมื่อกี้จะไม่เห็นบันไดสีฟ้านะ เห็นไหมเอ้ยมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็บริเวณสังเกตบริเวณตรงขอบของวิดีโอเนี่ย ก็ยังชัดอยู่นะครับ ไม่มีอาการภาพขอบมัวหรืออะไรให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ ได้เห็น footage กันไปบ้างแล้วนะครับ รวมไปถึงภาพนิ่งที่ได้กันนะครับผมเป็นอย่างไรบ้าง ผมว่าภาพนิ่งเนี่ยให้มิติภาพค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตัวของกล้องเนี่ยเขาใช้เซ็นเซอร์ใหญ่นะหนึ่งทับหนึ่งจุดเจ็ด ถ่ายได้อยู่ที่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนี่เป็นแบบ normal นะครับ แล้วก็เป็นแบบ high pixel เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าละเอียดนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยค่อนข้างจะคมชัดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัววิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม per second นะครับ ให้มิติของวิดีโอเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับอ่ะดูการ tracking ระบบโฟกัสโฟกัสนะครับ โอเค แล้วในส่วนของมุมภาพนะครับ ตัวของมุมภาพเนี่ยกว้างขึ้นกว่าตัวเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเหมาะสำหรับการวีถ่าย vlog ถ่ายเซลฟี่นะครับผมถ่ายตอนไปเที่ยวผมว่าเนี่ยกล้องตัวนี้เหมาะมากๆเลย โอเค น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการทดสอบอในชีวิตจริงนะครับ ลองถ่ายเล่นๆดูนะครับ ภาพที่ได้วิดีโอที่ได้นะถือว่าค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนรีวิวครับ เดี๋ยวมีรีวิวฉบับเต็มให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ